EP ที่ 19 ธรรมบทภาคที่ 6 นะครับ เรื่องธิดาของมาร เปิดหนังสือไปหน้าที่ 64 ก็นับลงมานิดหน่อยเริ่มอัทสะตัณหาอรตีราคาติ เป็นต้นไปนะครับ ก่อนที่จะแปล กดไลค์ก่อนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมนิดหนึ่ง หรือถ้าจะแชร์ ก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะขอบคุณแบบพิเศษนะฮะพิเศษพิเศษก็คือเป็น Super Thanks นะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกับปุ่มแชร์นั่นแหละ มันมีคำว่าขอบคุณนะเป็นรูปหัวใจแล้วขอบคุณตรงนั้นมันจะขึ้นเป็นรูปเงินมานะครับ อาจจะ 40 บาทหรือ 100 บาท เป็นค่ากาแฟเป็นค่าพลังงานของผมนะครับ ก็ช่องทางที่ให้การสนับสนุนผมก็ทำได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าการมาแปลบาลีเนี่ย ตอนนี้ EP ที่ 19 ผมตั้งใจนะครับ ผมตั้งใจว่าอยากจะทำให้สำเร็จ เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะยืดยาวมากนะครับ ต้องมีความเพียร ต้องมีความอดทน แล้วก็ต้องมีปัญญานะครับ ปัญญานี่ก็สำคัญ เพราะการแปลการสัมพันธ์ต่างๆ มันต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น 1 แชร์ 1 คอมเมนต์ 1 ถูกใจ หรือว่าจะสนับสนุนเป็น Super Thanks ขอบคุณพิเศษนะครับ ขอบคุณเป็นพิเศษ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ตามสะดวกได้เลย เรามาดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโอ้ขณะนี้เนี่ยเวลาผมบันทึกในขณะนี้ตอนนี้นะครับ เที่ยงคืนครับ <laughs> บอกตรงๆเลยนะครับว่าเที่ยงคืนครับ อาถะครั้งนั้น ทีตโรอันว่าธิดาทั้งหลายติดโสสามอิมา ขอไปทีตโรอันว่าธิดาทั้งหลายอัสสะมารัสสะของมารนั้นติดโสสามอิมาเหล่านี้อิติคือ ตัณหาอันว่านางตัณหาอรตีอันว่านางอรตีราคาอันว่านางอรักอันว่านางราคานะครับ โอโลกยมานาแลดูอยู่อิติว่า ปิตาอันว่าบิดาโนของเราทั้งหลายณปัญญายติย่อมไม่ปรากฏ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ปิตาอัมหากังปิตาอันว่าบิดาทั้งอันว่าบิดาของเราทั้งหลาย คือถ้าเป็นเอตระหิหรือนี่ก็เป็นคโตหรือว่าสสิแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรมานะครับคโตไปแล้วกหังนุโขในที่ไหนหนอแลเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ ทิสวาเห็นแล้วนะครับแบบนี้เราอาจจะต้องเสียสัมพันธ์ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าเสียเลยนะ ตังมารังหรือตังปิตรัง ซึ่งบิดานั้น นิสินนางผู้นั่งแล้วตถาเหมือนอย่างนั้นอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วปุจฉิงสู่ถามแล้วอิติว่าตาตาข้าแต่พ่อ ตวังอันว่าท่าน ทุกขีเป็นผู้มีความทุกข์ทุมโนเป็นผู้มีใจอันโทษประทุษร้ายแล้วอสิย่อมเป็นกัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ โสปิตาอันว่าบิดานั้นอาโรเจสิบอกแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นตาสังทีตรานังนะครับเป็นที ตรานังแก่ธิดาทั้งหลายเหล่านั้น ต่อเลยนะครับอาถาครั้งนั้น ตา ทีตโร อันว่าธิดาทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วนางปิตรัง กะบิดา นั้น อิติว่า ตาตาข้าแต่พ่อตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาจินตยิทธะอย่าคิดแล้วมายังอันว่าเราทั้งหลายกัตวากระทำแล้วตัง ซึ่งท่านตังสิทธัตถัง สิทธัตถังคือใครครับสิทธัตถัง สิทธัตถังซึ่งพระสิทธัตถานั้นวเสในอำนาจอัตโนของตนอาเนสามะจักนำมาอิติดังนี้ ต่อมาเลยนะครับปิตา อันว่าบิดา อาหะกล่าวแล้วอิติว่าอามาแน่แม่ทั้งหลายเอโสสิทธัตโถ อันว่าพระสิทธัตถานั้น ตุมเหหิอันเธอทั้งหลายณสักกา ไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำวะเสโอ้ขออภัยขออภัย เจอเกณจิ เอโสสิทธัตโถอันว่าสิทธัตถานั้น เกณจิ อันใครใครณสกาไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำวเสในอำนาจวเสในอำนาจอิติดังนี้ ต่อไปนะครับ ทีตราอันว่าธิดาทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ตาตาข้าแต่พ่อ มายังอันว่าดิฉันทั้งหลาย อิทิโยนามะชื่อว่าเป็นหญิง พันธิตวาผูกแล้วนางสิทธัตถังซึ่งพระสิทธัตถะนั้น ราคะปสาทีหิ ปาเสหิ ด้วยบ่วงทั้งหลายมีบ่วงคือราคะเป็นต้น อิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียว อาเนสามะจักนำมาตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาจินตยิฏฐะอย่าคิดแล้วอิติดังนี้อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าสมณะข้าแต่สมณะมายังอันว่าดิฉันทั้งหลาย ปริจาเรมะจะบำเรอปาเทซึ่งเท้าทั้งหลายเตของท่านอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาณเอวะมนสากาสิ จริงๆก็ควรจะแยกณเอวะอากาสิไม่ได้กระทำแล้วนั่นเทียววจนังซึ่งคำตาสัง มาระทีตูนัง ของธิดาของมารทั้งหลายเหล่านั้นนะ มาระบางคนก็อาจจะฟังไม่ทัน ว่าเอ๊ะขึ้นศัพท์อะไรมาทีตรานังทีตูนังนะครับ มนสากาสีเนี่ยให้แยกเพราะว่า มันเป็นศัพท์เขาเรียกว่า ศัพท์มโนคณะศัพท์ครับจำได้ไหมครับ ที่อายุมะยังของบุคคลผู้กระทำด้วยเหล็กเตโชธาตุธาตุคือไฟน่ะตรงนั้นน่ะ นะครับต่อไป สถาอันว่าพระศาสดาณ อักขีนิอุมมีเลตวาโอโลเกสิ ไม่ทรงลืมแล้วซึ่งพระเนตรทั้งหลายแลดูแล้ว คือแม้กระทั่งที่จะ ลืมตาดูธิดาของมารก็ไม่ลืมนะพระองค์ไม่ทำนะครับ มารทีตโรอันว่ามารดาอันว่าธิดาของมารทั้งหลาย นี่ครับแถวนี้ก็เริ่มยากแล้วนะครับ จบเลขในตรงไหนผมหาที่จบเลขในอยู่ อันว่าธิดาของมารทั้งหลายจินเตตวา คิดแล้วนะครับจินเตตวาคิดแล้ว อิติว่า อธิปายโยอันว่าความประสงค์ ความต้องการนั่นนะครับความประสงค์ตัวนี้คือความต้องการ บุริสานังของบุรุษทั้งหลาย อุจจาวโจ เป็นความประสงค์ สูง เป็นความประสงค์ สูงแล้วก็ต่ำแล โหติย่อมเป็นนะครับแปลยากแปลให้ได้ความหมาย ความหมายตรงนี้มันคืออะไรครับเป็นความประสงค์สูงต่ำแลก็หมายความว่า สำหรับผู้ชายแล้วเนี่ยความต้องการ ตรงนี้ผมเข้าใจว่าเป็นความต้องการทางเพศนะ ความต้องการทางเพศเนี่ย เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ลดลงเดี๋ยวก็มีคือมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนก็เลยใช้คำว่าอุจจาวโจนะครับ ทีนี้ลองมาดูตรงนี้ขยายความเพิ่มเติมเปมังอันว่าความรักกุมาริกาสุในเด็กหญิงทั้งหลาย โหติย่อมมี เกสัญจิ บุริ บุริ สานัง แก่บุรุษทั้งหลายบางพวกเนี่ยเริ่มแล้วนะ คือบางกลุ่มก็ชอบเด็กน้อยเนี่ยอย่างตรงนี้ครับเนี่ย คือท่านแปลแล้วถอดความตรงนี้ก็มันก็สนุกดีนะ แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ผมเคาะเอามาเพื่อให้เห็นนะครับให้เห็นชัดเจนเลย ขึ้นมาเปมังโหติทุกประโยคเลยนะครับเปมังอันว่าความรัก อิทธิสุในหญิงทั้งหลาย ทิตาสุผู้ตั้งอยู่แล้วปฐมวเยในปฐมวัย โหติย่อมมี เกสัญจิปุริสานังแก่บุรุษทั้งหลายบางพวกเนี่ยบางพวกก็อยู่ในปฐมวัยก็ชอบเด็ก กำลังแรกรุ่นนะ ต่อมา เปมังอันว่าความรักอิทธิสุในหญิงทั้งหลายทิตาสุผู้ตั้งอยู่แล้ว มัชฌิมวเยในมัชฌิมวัยโหติย่อมมีเกสัญจิปุริสานังแก่บุรุษทั้งหลาย บางพวก ต่อมาอีกเปมังอันว่าความรักอิทธิสุในหญิงทั้งหลายทิตาสุผู้ตั้งอยู่แล้วปัจฉิมวเยในปัจฉิมวัยโหติย่อมมีเกสัญจิปุริสานังแก่บุรุษทั้งหลายบางพวก มายังอันว่าเราทั้งหลายปโลเพศสามะจักปะเล้าปะโลม นาง สัมมาสัมพุทธังซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนานัปการเรหิ ด้วยประการต่างๆอิติดังนี้นะพอจบตรงนี้แล้วปุ๊บมันก็ยังไม่จบประโยคนะครับ ต่อเลยเอเกกาคนหนึ่งหนึ่ง อภินิมมินิตวา เนรมิตแล้ว อัตภาเวซึ่งอัตภาพทั้งหลายสตังสตังร้อยร้อยกุมาริกาวันนา ทิวเสนะด้วยอำนาจแห่งเพศมีเพศแห่งเด็กหญิงเป็นต้นวรรณะตัวนี้แปลว่าเพศนะครับแล้วก็อาทิศัพท์เนี่ยด้วยอำนาจแห่งเพศมีเพศแห่งเด็กหญิงเป็นต้น เสร็จแล้วกุมาริกาโยเนี่ยครับตั้งแต่กุมาริกาโยมาจนถึงมหันลกิติโยตัวนี้เป็นวิกติกตาในหุตวานะครับแล้วก็รวบจะทุกคำเลย กุมาริกาโยจะเป็นเด็กหญิงด้วยอวิชาตาจะเป็นหญิงผู้ไม่คลอดแล้วด้วยสกิงวิชาตาจะเป็นหญิงผู้คลอดแล้วคราวเดียวด้วยทุวิชาตาจะเป็นหญิงผู้คลอดแล้วสองครั้งด้วยมัชฌิมิชโย เป็นหญิงผู้มีในท่ามกลางมหันลกิติโยจะเป็นหญิงผู้แก่ด้วย หุตวาเป็นนี่ครับ ตัวนี้เป็นฉักขัดตุงนะครับเดี๋ยวผมขอแก้นิดหนึ่งแก้แป๊บหนึ่งก่อน อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วพระควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าฉักขัดตุงหกครั้ง อาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า สมณะข้าแต่พระสมณะมายังอันว่าดิฉันทั้งหลายปริจาเรมะจะบำเรอปาเทซึ่งพระบาททั้งหลาย เตของพระองค์อิติดังนี้ มาอีกนะครับมาอีหลอบเดิมแบบแล้วเนี่ยครับ พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าณอากาสิไม่ได้กระทำแล้ว ตัง มารทีตรังซึ่งธิดาแห่งมารนั้น มนสิในใจนะประโยคนี้เป็นประโยคยากนะครับ พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขออภัยนะพระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า อธิมุตโตทรงพ้นวิเศษแล้ว อุปธิสังขเย ในกิเลสอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าอุปธิสังขเยคืออันบัณฑิตนับพร้อมแล้วนะ อันตเรอันยอดเยี่ยม ยะถาตังฉันใดแล พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าณอากาสิไม่ได้กระทำแล้วตังปิมารตีตรังซึ่งธิดาแห่งมารนั้น ยะถา ฉันนั้น อิติดังนี้แล นะแลนะครับเพราะไม่มีที่มาที่ไป อัฏฐาครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา วัตวาตรัสแล้ว ตา มารทีตโรกะ ธิดาแห่งมารทั้งหลายเหล่านั้น อนุคัจฉันติโยผู้ไปตามอยู่ เอตเกนะปิการเนนะเพราะเหตุแม้มีประมาณเท่านั้น เสร็จแล้วก็วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อาเปทะจงหลีกไป ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวายมะถะย่อมพยายามเอวังอย่างนี้ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วกิ่งซึ่งอะไร วายมะถะย่อมพยายามเอวังอย่างนี้ ตุงวัตตินะครับเป็นประโยคตุงวัตติ ตุงอันว่าอัน ตุงอันว่าอันตุมเหหิอันท่านทั้งหลาย กาตุงกระทำ เอวรูปังกัมมังซึ่งกรรมอันมีอย่างนี้เป็นรูปปุระโต ข้างหน้า อวีตราคานังบุคลานังของบุคคลผู้มีราคะไม่ไปปราดแล้ว วัตติย่อมควรพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าจะทำแบบนี้นะไปทำหน้าคนที่ยังมีกิเลสมีตัณหานู่น ปณะแต่ว่าเนี่ยปณะแต่ว่า ราคาทโยกิเลสา อันว่ากิเลสทั้งหลาย มีราคะเป็นต้น ตถาคโตอันพระตถาคตปะหีนา ละได้แล้ว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเนสถะจักนำไป มังซึ่งเราวะเสในอำนาจอัตโนของตนเกนะกรณีนะ เพราะเหตุอะไรอิติดังนี้อภาสิได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้อิติว่าคาถายาวนะครับ เนี่ยตรงนี้ เป็นอะไรครับในแก้อัดก็คือ ราคาที่กิเลสชาตังนะครับเป็นประธานตรงนี้เลย ขึ้นมานะครับไม่ขึ้นมาก็ไม่ได้นะต้องขึ้นครับ ชาตะตัวนี้เป็นศัพท์สกัดเฉยๆไม่มีสำเนียงแปล อันว่ากิเลสชาติมีราคะเป็นต้น ยสะสัมมาสัมพุทเทนะอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดชิตังชนะแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับ ตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณอวชิยติย่อมไม่ กลับแพ้หรือย่อมไม่พ่ายแพ้ก็ได้นะครับ โกจิกิเลโส กิเลโส อันว่ากิเลสอะไรอะไร นะ อุยยาติตัวนี้โนยาติอย่าไปแปลว่าโนยาตินะต้องไปแยกศัพท์ว่านะอุยาติ ย่อมไม่ไปตาม ตังสัมมาสัมพุทธังซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมไม่ไปตามซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่หรือเปล่า ซึ่งกิเลสนะเพราะความมันไม่ได้เนาะ ซึ่งกิเลสนะครับกิเลสัง ย่อมไม่ไปตามกิเลสังซึ่งกิเลสอัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นชิตังชนะแล้วโลเกในโลกเนี่ยครับโอ้ยทำไมได้แปลมานี่ลำบากขนาดไหนเนี่ย อันว่ากิเลสไรไร ย่อมไม่ไปตามซึ่งกิเลสอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ชนะแล้วโลเกในโลก ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายเนสถะ จักนำไป แล้วก็เนี่ยครับตัง พุทธังซึ่งพระพุทธเจ้า ตังพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพุทธ มันพุทธ อนันตโคจรังเป็นศัพท์สนธินะโอ้ผมก็มองไม่เห็นนะ อนันตโคจรังเป็นผู้มีโคจรอันไม่มีที่สิ้นสุด อปะทังผู้ไม่มีรอยเท้า ปะเทนะด้วยรอยเท้า เกนะปะเทนะด้วยรอยเท้าอะไร ตัณหาอันว่าตัณหา ชาลินี อันเป็นข่าย วิสัสติกา อันมีปกติซ่านไป ยะสะสัมมาสัมพุทธัสสะอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด เนตเว นัตถิก่อนนัตถิย่อมไม่มี ยะสะสัมอายะสะ สัมมาสัมพุทธัสสะแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใด เนตเวเพื่ออันนำไปกุหินจิในที่ไหนไหน ตุมเห อันว่าเธอทั้งหลายเนสามะจักนำไปพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้า ต่างนั้นอนันตโคจรังผู้มีโคจรอันมันมีที่สิ้นสุด อะปะทังซึ่ง ตังนั้นปะเทนะด้วยรอยเท้าเกนะอะไร อิติดังนี้อุ้ยในคาถานี่แปลฝืดมากคาถายาวๆแบบนี้คือแนะนำว่าท่าน อาจจะต้องเขียนคำศัพท์คำอะไรทีนี้คำศัพท์ต่างๆคาถาในธรรมบทที่เราจะแปลผมก็กำลังรวบรวมนะครับแล้วก็แปลจะแปลคาถาและสัมพันธ์ไว้ให้เท่าที่แรงผมพอมีนะครับซึ่งตอนนี้นี่ก็หมดแรงแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Super Thanks Super Thanks นะครับ ซึ่ง Super Thanks เนี่ยก็จะจ่ายชำระเป็นเงินไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับก็ทำงานในด้านนี้เนาะก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามนะครับ